โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Etheria Restart อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่ผมเนี่ยชอบมากๆนะครับในเกมนี้เนาะ
任何东西都有其价格，
ก็คือในส่วนของตัวของ HELKID ลูกรักของผมเองนะครับ
即使是情感、生命和时间，
HELKID เนี่ยตอนนี้คือผมแบบ
也是可以衡量交易的。
กำลังแบบปรับเปลี่ยนของใหม่อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่สุดเท่าไหร่นะ ตัวของเชลเนี่ยนะครับ มันต้องเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ต้องเป็น speed แบบเบิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตอนที่จริงอะผม บวกหลัง 3,500 แต่ว่าผมเนี่ยเปลี่ยนของเพื่อที่จะเอา speed นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องหาใหม่นะครับ ถามว่าหาใหม่ทำไมนะครับ ก็คือแบบตัวของเชียวเนี่ย มันไม่มีตัวของสายฟ้าไง <laughs> ผมไม่มีสายฟ้าไง ผมก็ต้องหาอันอื่นนะครับ เนี่ย อันนี้สายฟ้าเห็นปะกับโมเมนตัม มันต้องเป็นแบบว่าตัวเซตของ ATK เปอร์เซ็นต์ก็คือเซตเนี้ย
金钱是一头贪婪的巨兽，
นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว
如果你不能控制它，
สายฟ้านะครับ ต้องเป็นเซต
那么它就会吞噬。
ATK เปอร์เซ็นต์กับเซตสายฟ้าอยู่คู่กันนะ อันนี้คือแบบไม่ได้นะ และอีกเซตหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่เป็นเซตนี้ครับ จะเป็นเซตนี้นะครับ เซตตัวของ Harvest นะครับHarvest ประมาณเนี้ย Harvest Harvest เนี่ยนะครับ ก็ต้องใส่เป็นในส่วนของตัว ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ 12 ตัวสายฟ้า 12 นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Harvest นะครับ คือเนาะ Harvest Harvest บางทีผมเรียกอาจจะอ่านไม่ค่อยถูกนะครับ แต่ว่าเซตนี้แหละนะครับ ที่มันเป็นเหมือนรูปเป้านะครับ อันนี้ต้องใส่ 4 นะครับ ก็คือแบบ ใส่อันนี้ 3 ชิ้นนะครับATK เปอร์เซ็นต์ 3 ชิ้น สายฟ้าเนี่ยเราใส่แค่ชิ้นเดียวนะครับ ใส่สายฟ้าชิ้นเดียวแล้วก็ลูกเป้านะครับ 2 ชิ้นนะครับ ที่มันเป็น 3 นะ คือหลักๆ คือท้ายเกมเนี่ยเราต้องใส่ 3 หมดแล้วนะครับ แล้วก็เชลเนี่ยจะใส่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ กับสายฟ้านะครับ อย่างละ 3 เนาะ อีกอันนึงเนี่ยเรายังหาไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังฟาร์มไม่ถึงนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็ได้ ATK เปอร์เซ็นต์ 45 นะครับ ATK เปอร์เซ็นต์ 10 แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์ 10 นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ให้เราจัดประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครแบบเฮ้ยพี่ผมมีเซตอื่นนะที่มันเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ก็ใส่ได้นะ แต่ถ้าที่ผมดูมาเนี่ย มันก็จะเป็นเซตที่มันเป็นรูปเป้าอันนี้เนาะนะครับ ที่มันบวกในส่วนของตัว ATK เปอร์เซ็นต์นะ แล้วมันก็ใส่แค่ 4 ชิ้นนะครับ เห็นปะก็ได้นะ นะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงในส่วนของตัวตรงนี้นะ เราต้องเน้นอะไรบ้างนะ หลักๆเลยทางขวาเนี่ยเน้นเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ หมดเลยนะ แล้วก็ออฟรองเนี่ย 1เลยคือเน้น speed นะครับ 2เลยคือเน้น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เราจะเน้น ACC ด้วยนะครับ 3 อย่างนี้นะ ATK นะครับ speed แล้วก็ตัวของ ACC นะครับ 3 อย่างนี้เลย โอเคนะครับ ในส่วนของเชลการรีเนี่ยแน่นอนครับ ช่องแรกจะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ช่อง 2 จะเป็น speed นะครับ ช่อง 3 เนี่ยเราจะเอาเป็นในส่วนของตัว นี่ครับ เป็น ACC เหมือนกันครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีของจะดีแล้วนะครับ
人心变化也是一种风险，当然。
ตัวที่จะต้องเล่นคู่กับในส่วนของ HELKID นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว
这是蜡笔吗？这是皮特汪，
ลีลี่นะครับ ลีลี่เนี่ยจะต้องเน้น speed แบบ
他们都是我的好帮手呢。
จ๋าๆเลยนะ เอา speed ให้ไวที่สุดครับผมนะครับ ใส่เป็นเซต speed นะครับ ให้แบบ สุดเลยก็ได้นะ ถ้าใครมีของที่มันผสมกันได้เนี่ย ก็ลองดูนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะคัดยากเนาะ เพราะว่าเราต้องเน้นแบบว่า speed เยอะๆนะครับ นี่ผมก็จะเน้น speed ตอนนี้ก็คือ speed ผมเนี่ย เกือบ300แล้ว แต่ว่ายังสู้เขาไม่ได้ เขาคนอื่นเขาไปประมาณ300กว่ากันแล้ว ผมเพิ่งจะยังไม่ถึง300ด้วยซ้ำ <laughs> 298นะครับ ถามว่ามันเปลืองของไหมในการอัพนะครับ
没有永远的敌人，
การอัพเนี่ยผมอัพ skill ตัวของ HELKID เนี่ย
只有永恒的利益。
ใช้ไป4 ก้อน 4 ก้อนทองนะครับ แล้วก็ตัวของลีลี่นะครับ
大家好，
ตัวเนี้ย
我是魔术师莉莉，
ใช้อีก 4 ก้อน แล้วก็ skill 2 อีก
准备好迎接。
4 ก้อนนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด4
啊，
3 ก็
你不要偷看！
12 ก้อนแล้วนะ 12 ก้อนนะครับ รวมถึงในส่วนของ
属于我的东西，
ตัวเซียด้านะครับ
即使不被
เซียด้าเนี่ยเราจะใช้อีก 4 ก้อนนะครับก็เป็น 16 ก้อน
要，也不会施舍其他人。
ถ้าใครจับในส่วนของ ulti ด้วยก็จะเป็นทั้งหมด 20 ก้อนนะครับ ถามว่าพอไหมนะครับ ถ้าเราเล่นมาถึงตรงนี้แล้ว เห็นปะมันก็เกินพอครับผม นะครับ อันนี้เราก็ต้องซื้อเก็บไว้ เราก็จะทำ1เลยคือ HELKID นะครับ ulti ตันนะครับ
没有永远的敌人。
แล้วก็ตัวนี้นะครับ
属于我的东西，
เป็นตัวของ skill 2 skill 3อันนี้
即使毁就是拉比吧。
skill 1 skill 2นะครับ แค่นี้เลยนะครับ 3 ตัวที่เราจะต้อง
任何
大家好，
อัพในส่วนของ skill
我是魔术师莉莉。
ที่เหลือนะครับตัว SSR เนี่ยเฟย่าไม่ต้องอัพครับตัวนี้ไม่ต้องอัพครับ
你与恶魔
死亡的美学里，
อันนี้เนี่ยเราใช้ในกรณีที่เราเอาไปเล่นฟาร์มได้นะครับ
教授啊！
แล้วแต่บางด่านผมก็อัพไปนะครับ ตัวนี้คือต้องอัพแบบให้เต็มหมดเลยนะตัว R
看谁不顺眼，你的表情
แล้วก็มาเวลครับผมมาเวลอัพเต็มนะครับ แต่ว่ามาเวลเนี่ยอันที่จริงก็ถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับแต่ว่าผมย่อยไม่ทันนะครับ
很奇怪吗？你也觉得我应该多笑笑吗？
ย่อยหมดแล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ
语言无法表达的，
หลิงหลัวนะครับ เอาไว้ฟาร์มได้นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องอัพนะครับ
都在我的歌声里。
ตัวนี้ก็ไม่ต้องอัพเหมือนกันครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องอัพครับ
人间何时无心一天？
ตัวนี้ก็
生如逆旅，
ตัวนี้อัพนะครับ ตัวนี้อัพ
是归途。
skill ulti ให้เต็มนะครับ
人生
ไอเด็กคนนี้ก็ต้องอัพเหมือนกัน ulti เต็มแล้วก็ skill 2เนี่ยเต็มนะครับ
我都会保护你。
ไอตัวนี้ผมยังไม่รู้นะสำหรับโฮเดนเนาะ
我和人闲聊，我的想法发
ไอตัวนี้ต้องอัพเต็มหมดเลยครับ เห็นปะ
要见识一下。
มันก็ใช้ประมาณนี้แหละนะครับ แถบอย่างเงี้ยใช้หมดเลยนะ ค่อนข้างเยอะนะ1 2
任何
属于我就是你。
3 4 5 6 7
有活怎么？
8
需要我提供什么协助吗？
9 10 11 12 13 14อ่ะ มีประมาณ 14 ตัวอ่ะ15 ตัวนะ น้องมิด้วยนี่ไม่เกี่ยวนะ
你想听？
มาเวลไม่เกี่ยว
是不是要先为我？
เฮ้ย ตัวของเกรไม่เกี่ยวนะครับ น้องมิเนี่ยอาจจะได้ใช้ด้วยประมาณ
如果你觉得无聊，
15 ตัว
就跟我一起去13 区高校里转转吧。
นะครับที่ผมใช้เนาะน้องแว่นผมไม่ได้ใช้แล้วนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ15 ตัวที่ผมจะต้องปั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำในส่วนของตัวอัพ skill ให้ครบทุกตัวเนาะ หลักๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะ
没有永远的敌人。
ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถามว่า HELKID เนี่ยเอาไปลงอะไรได้บ้างนะ มาดูที่โหมดแรกครับผม โหมดไล่ล่านะครับ ตัวนี้นะ การฟาร์มเชลผมใช้ทุกด่าน <laughs> ผมใช้ทุกด่านนะครับ ตัวนี้คือแบบบอกได้เลยว่า ของแท้ครับผมใช้หมดเลยนะ อันนี้คือแรกๆเนี่ย ผมอาจจะมีบางด่านที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะใช้ตัวอื่นก่อนนะครับสำหรับตอนนั้นเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าด่านหลังๆเนี่ยนะครับใช้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม ตัวนิโคนาน่าผมก็ใช้นะ แต่ว่านี่คือทีมที่ผมผ่านตอนแรกเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวชารอนนะครับ ก็ใช้ในส่วนของตัวโฮหยานก็ใช้นะครับ แล้วก็ เรนโกคุสึก็ใช้ครับนี่เลยก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะแต่ว่าอันนี้คือทีมเก่าแล้วอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับในตอนปัจจุบันนี้เนาะ นะครับต่อมานะครับการที่เราเล่นในส่วนของตัว นี่ครับการฟาร์มบอสเนี่ยผมสามารถ auto ได้นะขุมนรก4ของตัวบอสเขียว auto ได้เลยนะครับ ตัวอันนี้นะครับ Inferno เนี่ยไม่ไหวครับ auto แบบไม่ 100% แล้วมันเปลืองของมากนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ HELKID ด้วยนะสำหรับในส่วนของตัว Inferno แต่ว่าขุมนรกเนี่ยขุมนรก4เนี่ยผมใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าถ้ามีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือผมก็ตีไหวนะครับแล้วก็ auto ผ่านนะครับน่าจะเกือบเกือบ 100% นะครับ เกือบเกือบ 100% เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มลองมาทดสอบดูก็ผ่านได้เดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับการตีออโรรานะครับผมใช้นะครับขุม3เนี่ยผมใช้นะ ก็จะเป็นทีมประมาณนี้เนาะที่ผมใช้อันนี้คือทีมบอสเขียวนะครับอันนี้คือทีมเก่าแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้น้องแว่นแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนออกไปแล้วก็จะใส่ในส่วนของตัวHELKID นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูทีมนะครับในส่วนของตัวออโรราเนี่ย คือตัวเนี้ยมันช้าไปหน่อยนึงผมจะต้องทำ speed ให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกเราต้องทำเชียวไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเรากำลังฟาร์มในส่วนของตัวที่มันมีคูณ2อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเชียวเราเนี่ยจะไม่ได้ฟาร์มนะครับโอเคก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะที่ผมใช้ในการตีนะครับก็ผ่าน auto ไหวนะขุม3นะครับแต่ว่ากลุ่ม4เนี่ยยังไม่ไหวนะครับโอเค ทีนี้ผมขอบอทก่อนแล้วกันโหอย่างเกลือเลย บอท EXP ทิ้งไว้นะครับตอนนี้ขวดเลย25ขวด จากเดิมเนี่ยขวดมีทั้งหมด40กว่าขวด <laughs> วันนี้ใช้ยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งเนี่ยอันนี้ผมจะ auto ให้ดูนะครับสำหรับ ในส่วนของโดกิโดกินะครับขุมนรก4นะ ไม่ต้องพูดถึงใน PVP ครับผม PVP ตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากๆนะครับสำหรับ HELKID เนาะแต่แพ้นะครับแพ้ตัวแมสไซอาร์ <laughs> แมสไซอาร์มันปาดแรงเกินนะต้องยอมเลยครับ แค่แมสไซอาร์นะส่วนตัวอื่นอ่ะผมน่าจะยืนไหวอยู่นะครับ แล้วแต่ว่าเราทำของถึงขนาดไหนด้วยนะครับ ตัวเชลที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเชลตัวนี้เนาะนะครับก็ดูได้เลยนะสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะ auto เลยนะมีในส่วนของตัว วาเลเรียนนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว น้องตัวเนี้ยนะครับเซรีนใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเซียด้านะครับรวมถึงในส่วนของ HELKID แล้วก็ลีลี่นะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่มีตัวของลีลี่นะครับผมไม่แนะนำให้เราปั้น HELKID นะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่แบบว่าต้องมีตัวของลีลี่เนี่ยออกมาช่วยให้มันกางโล่ได้ไวขึ้นนะครับถ้าเราจะเล่นแบบว่าทีมที่มันจบไวเนี่ยนะครับ HELKID เนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับเราจะต้องเอาตัวของพวกไดนานะครับตัวน้องคลอสหรือว่าตัวอื่นเนี่ยไปแปะให้มันแบบว่า ให้มันโดนตีแรงขึ้นเนาะแล้วก็เอาตัวของสไนมืดนะครับไปยิงให้มันแบบเปี้ยงเดียวอะปึกปึกปึกแตกประมาณนั้นแหละนะครับแต่ว่าตัวของ HELKID เนี่ยมันจะเป็นทีมที่เราเอาไว้แบบ เป็นทีมยื้อสักหน่อยหนึ่งเนาะเป็นทีมที่เราต้องยืนค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ แล้วก็โล่ของเขาเนี่ยสามารถกันทุกอย่างได้เลยนะอันนี้ไม่ใช่โล่ของเขานะโล่ของตัวนี้นะครับ
远处没绝招，
โล่ของ HELKID เนี่ยมันกันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
可别想中途溜走啊！
DC debuff ต่างๆนะครับรวมถึง ตัวของปืนมืดด้วยนะครับปืนมืดเนี่ยมันต้องยิงโล่ให้แตกก่อนนะถึงมันจะห้ามเราเนี่ยรับ buff ได้นะครับแต่ว่าการที่เราโดนลบ buff เนี่ยน่าจะลบได้เนาะแล้วก็น่าจะโดนขโมย buff ได้นะอันนี้ผมก็ยัง ไม่เคยโดนนะครับหรือว่าโดนแล้วก็อาจจะจำไม่ได้นะแต่ที่ผมดูเนี่ยตัวของปืนมืดนะครับมันไม่สามารถทำอะไร HELKID ได้นะถ้าแรงไม่พอถ้ามันแรงพอแล้วมันตีโล่เราแตกเนี่ยนะครับมันก็จะโดนเป็นการที่เราเนี่ยห้ามรับ buff นะแต่มันก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะอันนี้คือแบบโล่หนามากนะแล้วเราก็มีตัวนี้ครับช่วยในการกางโล่เพิ่มอีกนะแต่ว่าโล่เนี่ยที่มันเพิ่มมาเนี่ยแต่ว่ามันจะนับอันไหนก่อนอันไหนหลังผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะถึกขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆเลยนะอันนี้คือแบบยืนแบบโอเคนะ
偶尔做做白日梦也不错。
ถามว่าตัวอื่นเนี่ยของเนี่ยเยอะไหมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้องไต่ระดับมาเรื่อยๆนะครับเราก็ค่อยๆฟาร์มไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้นะครับเดินตาม step นั้นได้เลยนะครับกว่าที่ผมจะมาถึงเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหนานพอสมควรเหมือนกันนะเห็นปะโล่มันจะหนามากครับผมตรงนี้
带着无望的
มีทั้งในส่วนของโล่ของน้อง
化为灰烬。
ตัวของเซรีนนะครับแล้วก็ โล่ของ HELKID เนาะสังเกตดูไหมผมไม่ได้ใช้ตัวหมีกลางโล่เลยนะครับถามว่าถ้าเราแบบไม่ปั้น HELKID เนี่ยเราเอาตัวอื่นมาเนี่ยแล้วใส่ตัวหมีกลางโล่ได้ไหมใส่ได้ครับผมมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
演出没结束，
แต่ว่าทีมของเราเนี่ยมันก็จะขาดความต่อเนื่องนะครับ
别想中途溜走。
ขาดความต่อเนื่องไปอันนี้ก็คือใช้เวลาประมาณ2นาทีกว่าๆเนาะเพราะว่าตัวของเซียด้าเนี่ยมันต้องรอในส่วนของตัวเข้า
不够真诚的感情，味同嚼蜡。
turn แล้วมันก็จะกลายเป็นในส่วนของตัว buff
没有永远的敌。
属于我的东西，
นะครับ ต้องรอตรงนี้ให้มันครบนะมันถึงจะตีแรง
即使毁掉，
นะครับเพราะว่าผมไม่
也不会施舍其他人。
ได้มีการเสกหลับแต่ว่ามันมีเรื่องของตัวนี้เนาะที่มันสามารถ
人何时无懈可击？
ล้าง passive ได้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยตีได้เข้าเหมือนกับการเสกหลับแต่แค่มอนมันไม่หลับแค่นั้นเองนะครับโอเคนะอันนี้
当然是学会伪装的时候。
任何东西都有其价
คือของผมให้ดูนะครับดูเป็น status ละกันเนาะแล้วก็โมดูลนะครับก็
即使是情感、生命、
ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะสำหรับแต่ละตัวเนาะ
时间，也是可以衡量交易的。
私人时间，谢绝拍照。
นะครับแล้วก็ดูไปทีละตัวเลย
怎么？
践行守则
การจัดของผมเนี่ยผม
才不会留
จะจัดไว้นะครับอันนี้เห็นว่ามันไม่ได้ใส่ของนะแต่ว่า
语言无法表达，
บางตัวก็ใส่เนาะ แต่ว่าผมมาจัดไว้แล้วนะครับว่าเราจะต้องใส่อะไรบ้างนะครับ
永远被人寄予哀伤的阴影。妆如逆旅，生命总是在。无论你去哪儿，小。
我从不和人闲聊，
การจัดเนี่ยผมก็จัดไว้เต็มเลยนะเห็นปะเซตแรกนะครับก็จะเป็นเซต
有话直说，
speed เนาะอันนี้คือ speed ไวสุดก็คือ298นะครับแล้วก็เป็น
别浪费我的时间。
ATK นะครับเป็นเซต crit rate นะครับแล้วก็เป็นเซต speed เนาะเป็นเซต speed ATC นะครับให้เราจดอย่างเงี้ยไว้นะครับเป็นเซต damage เสริมนะครับ แล้วก็เป็นเซตในส่วนของตัวแท้งนะครับสำหรับสายแท้งใส่ให้กับตัวนี้แหละ เนี่ยก็ใส่ให้กับตัวของโฮเดนนี่แหละที่ผมจะใส่แล้วก็เป็น damage 2นะเอาไว้เป็น damage เสริมนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว HP นะครับ แล้วก็เป็น sup speed นะอันนี้ก็คือแบบสามารถเล่นได้โดยก็เป็นเหมือนกับ sup speed ATC เนาะอันนี้ก็จะเป็น sup อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวนี้จะเป็น up นี่คือน่าจะเป็นแบบของที่รอการใช้งานเพราะว่ามันอัพไปแล้ว นะครับ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราให้เราจัดของไว้นะครับ ในการ PVP เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับการ PVP เนาะ คือมันค่อนข้างที่จะเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว RTA นะครับ นี่ผมก็มีการแพ้แล้วก็มีการชนะบ้างนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราแบบ เลือกตัวเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ HELKID เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบดีนะ แต่ว่ามันต้องมีตัว speed นะครับ อย่างตัว Marvel นะครับ หรือว่าตัวของ ลิลี่เนี่ยในการดึงจะดีมากๆนะครับ อันนี้นะครับโอ้โหป้องกันล้มเหลวไอผมให้ดูนะคือแบบป้องกันนี่คือแบบมัน บางทีเขามาตุ๋ยเราไง <laughs> บางทีเขามาตุ๋ยเราตอนที่เราแบบว่า ไม่ได้ใส่ของหรือว่าใส่ของสลับไปมานะครับ เฟย่าเห็นป่ะเฟย่าผมไม่ได้ใส่ของ อันนี้คือโอ้โห เขาไวเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าตัวของผมเนี่ยมันช้ากว่าเขาไปก้าวหนึ่ง นะเพราะว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะดึงมาเวลไง <laughs> ถ้าเป็นเขา auto เนี่ยเขาจะดึงแมสไซอาร์แต่เขาก็จะไม่ได้นะครับอันนี้ผมแบบยังช้าไปอีกนิดนึงนะครับช้าไปก้าวหนึ่งนะ
当大家
แล้วก็ถ้าผมเป็นการเล่นนะเดี๋ยวผมหาคนที่แบบ ตึงๆหน่อยแล้วกันอันนี้ป้องกันล้มเหลว อันนี้ป้องกันล้มเหลวเดี๋ยวเรามาดูกัน คือป้องกันล้มเหลวผมไม่อยากให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันบางทีมันใส่ของแบบไม่ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวดูอันนี้แล้วกันมา นี่ครับผมโยนเนี่ย นี่ผมเลือกโยนให้กับมาเวลเนาะเพราะว่าตัวของ HELKID อย่างที่บอกไป
威严之下，
อันนี้คือเป็นเซตที่ผมใส่ไว้แต่ก่อนนะครับก็เป็นเซตที่มันเรียกได้ว่า speed ค่อนข้างสูงก่อนที่ผมจะจัดใหม่ คือมันโยนแบบโยนข้ามหัวได้เลยนะ
难道你
แต่ว่าเราต้องอัพ skill 2ของตัวลิลี่นะครับให้ตันนะครับ skill 2นี่คือให้ตันเลยแล้วก็ต้องเพิ่ม speed ในส่วนของตัว HELKID ด้วย เวลาเขากางโล่เนี่ยมันก็จะกางแบบหนานะครับ
分析。
เดี๋ยวดูนะ อันนี้เราก็ต้องแบบวน turn มานี่ <laughs> แมสไซอาร์ก็มันก็โดนในส่วนของตัว ลิลี่เนาะ คือมันสำคัญในตัวลิลี่อ่ะมันเล่นคู่กับตัวไหนก็ได้ไง
到处
อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถามว่าได้ปั้นมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมส่วนตัวผมมองว่า มันคุ้มค่านะกับการที่เราเล่นได้แบบหลากหลายมากๆแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทีมที่มันจบไวแล้วก็ไม่ใช่ทีมที่มันแบบว่าดีเวอร์วังขนาดนั้นนะครับในการที่เราลงตีบอสต่างๆเนี่ย ถามว่าผมตีไหวไหมก็ตีไม่ไหวครับต้องยอมรับเลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวผมช้าไปนะครับเราต้องปรับของใหม่แล้วก็ตีบอสในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ ถามว่าผมไหวไหมผมไม่ไหวครับเพราะว่า มันต้องมี damage เพิ่มนะครับการที่เราจะ
任何东西都有其价格，
ดันตัวของ HELKID เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เราเอาไว้ยืน
即使是情感、
แต่ว่าเราต้องปั้นตัว
生命
damage แบบให้สุดๆสักตัวหนึ่งนะครับถ้าใครจะปั้นเคียวเนี่ยก็ต้องเพิ่มไปอีกใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเพิ่มไปอีกประมาณ4ก้อนนะครับก็จะเป็น24ก้อนแล้วอันนี้อีกนะครับก็จะเป็น28ก้อนแต่ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะสำหรับตัวเคียวเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบง่ายๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว
和时间。也在死亡的面前，必不可少。并不是所有
สไนมืดนะครับสไนมืดเนี่ยควรที่จะปั้นนะครับตัวนี้คือแบบ
武器是为了保护重要的人而存在的。
ของดีนะเดี๋ยวผมก็ต้องปั้นเอามาเสริม damage ให้กับตัวของ HELKID นะครับในการที่เราเอาไว้ลงพวก Ember หรือว่าตีบอสต่างๆนะ โดยสรุปแล้วผมมองว่าคุ้มค่านะใครที่จะปั้นเล่นก็ ก็ได้นะ แต่ว่าต้องมีลิลี่นะครับเนาะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากเล่นง่ายอยากผ่านสบายเนี่ย
任何东西都有其价格，
ก็ลองดูทีมอื่นได้นะครับผมเนาะเพราะว่าทีมเนี้ยมันอาจจะ
即使是情感、生命和时间。
จบ ช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็พอที่จะเล่นได้นะครับ ในการที่เราเนี่ยหาของหาอะไรแล้วก็สามารถผ่านนะครับ ในส่วนของขุมนรก4ได้นะ แต่ว่าด่านระดับ Inferno เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ทีมที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะดีเนาะของเราก็ต้องถึงด้วยนะครับ ในการที่เราจะฟาร์มนะ คือผมจะฟาร์มในส่วนของตัว EXP เสร็จเนี่ยเราก็ต้องเริ่มทำการที่เราเนี่ยมาฟาร์ม shell แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูสักหน่อยแล้วกันสำหรับตรงส่วนนี้เนาะอันนี้คือมันจะต้องมีตัวที่มัน ลด speed บอสนะครับ
我会将风险降到最低。
แต่ว่า มันต้องมีลด speed บอสอ่ะ ผมต้องใส่ของให้กับมาเวลแต่ว่า มาเวลมัน
只有10 分钟留给这场活动。
ไม่ได้มีไง <laughs> ไม่มีของใส่เพราะว่าผมไปบอทไว้อยู่นะผมขี้เกียจเปลี่ยนของอาจจะผมลองเล่นให้ดูก่อนก็ได้
所有意外因素
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
都应被消除。
โอเค
天亮了，随我一起入梦。
มาดูกันว่าโล่ของ HELKID เนี่ยมันจะหนาพอที่มันจะยืนไหวหรือเปล่านะครับ ในการที่เราลองจัดทีมประมาณนี้เนาะ
安息吧。
อันที่จริงอ่ะเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกไปนะครับ เราก็เอาเป็นมาเวลหรือว่าน้องครอสเข้ามาก็ได้นะ
演出没结束，可别想中途溜走。
แล้วก็ลองนวดไปก่อนครับ มันต้องผ่านอันนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่าอันนี้คือเราจะได้เปลี่ยนตรงส่วนของตัวจิ้งจอก เราทำให้ตัว speed ของเราเนี่ยมันไวกว่านี้นะ
到处都是破绽。
โอ้โห โอ้โห โดน stun ไปครับ มา เดี๋ยวเรา อันนี้คือให้ดูนะว่า ความหนาของโล่เนี่ย อันนี้คือแบบ ผมก็มองว่ามันยังหนาได้อีกนะมันต้องหนากว่านี้นะ อาจจะเอาเป็นเฟย่าเข้ามาแทนตัวน้องเซียด้าเลยครับ แล้วก็เป็นมาเวลเนาะ เพราะว่าเราอาจจะต้องให้ HELKID เนี่ยนวดไปเรื่อยๆเลย โอ้โหอันนี้ตีไม่เข้าครับ
化为灰烬吧。
เพราะว่า มันเป็นกลไกของบอสเนาะ มันต้องมีการที่เราเนี่ยนะครับลด speed ของตัวของนิโคนาน่านะครับ
演出没结束，可别想中途溜走。
ปึ้ง แต่ก็ถือว่าตีแรงอยู่นะสำหรับตัวของเซียด้า โอ้โห มันก็น่าจะต้องใช้ทีมที่เขาแบบนิยมใช้กันนะ ส่วนมากเขาจะใช้เป็นทีม DoT เนาะสำหรับตรงส่วนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันก็เอาไว้เล่นแค่ประมาณแบบขุม4อ่ะขุม4แต่ Inferno เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากเนาะเนี่ยมันบังคับเลยว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะผ่านง่ายนะต้องเป็นทีม DoT นะ แทบจะแบบว่ามีแต่ทีม DoT เลยนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องดูครับว่าเขาใช้อะไรกันบ้างเห็นป่ะอันนี้เขาใช้เป็นไดติ้งนะครับไดติ้งแล้วก็เป็นน้องตัวนี้นะครับเราอาจจะเฮ้ยเอาน้องออกไปแล้วก็ใส่เป็น HELKID ได้ไหมก็จะลองใส่ดูเนาะ แล้วก็ลองเล่นดูแต่ว่าน้องตัวนี้ก็คือแบบค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ นี่เขาก็จะใช้เป็นไดติ้งกันนะสำหรับในส่วนของตัว damage เนาะ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของโฮยานนะครับ ตัวนี้ก็ Inferno เนี่ยก็จะเป็นตัวของทีมแปะ DoT เหมือนกันนะครับ ส่วนมากก็จะแปะ DoT เนาะเพราะว่าทีม DoT เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ OP กว่านะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากจะรี HELKID เนี่ยแล้วก็ไปทำตัวของ ซาเนียมืดเนี่ยมันก็จะคุ้มค่ากว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Mass R เป็นไง คนนี้แบบผ่าน5นาทีเกือบ6นาทีนะครับ ใช้ประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้คือให้ดูแบบหลากหลายนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปกดดูได้เนาะ
任何东西都有其价格，
ทีมมันก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดแบบไหนนะครับผมเนาะอันนี้ก็เอา
即使是情感、生命和时间，
HELKID ของผมเนี่ยเอามา
也是可以衡量交易的。
รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเฮ้ยผมเล่นแล้วมันเป็นยังไงเนาะเผื่อว่า
金钱是一头贪婪的巨兽，
บางคนมีแล้วแบบว่าอยากจะทำตามผม อยากจะปั้นตามผมเนี่ย
如果你不能控制它，
ก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่า
那么它就会吞噬。
มันอาจจะ ไม่ได้เป็นทีมที่ดีที่สุดนะโอเคเนาะก็ประมาณนี้กันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ